เทศกาลละครจริงๆแล้วเนี่ย มันก็อยู่ในโครงการละครผู้นำการเปลี่ยนแปลงในชุมชน ซึ่งจริงๆแล้วกิจกรรมที่ทำเนี่ยจริงๆไม่ต้องมี เทศกาลละครก็ได้ แต่ว่าทำไมถึงมีเนาะเพราะว่า งานของน้องทั้ง8กลุ่มที่ทำเนี่ยมันก็จะ มีการทำละครเนาะมีการนำเสนอประเด็นที่ทำในพื้นที่ของตัวเอง ซึ่งเรารู้สึกว่าประเด็นในพื้นที่ที่มีในจังหวัดอุบลเนี่ยมันไม่ควรจะอยู่มันไม่ควรจะถูกนำเสนอในแค่พื้นที่อย่างเดียว แต่มันควรจะนำเสนอสู่สาธารณชนในเมืองอุบลให้รับรู้ได้ว่าในแต่ละพื้นที่หรือว่าในแต่ละมุมเมืองของตัวเมืองอุบลเนี่ยเกิดปัญหาอะไรยังไงบ้าง ซึ่งก็จะนำเสนอผ่านละครของน้องๆแต่ละกลุ่มที่มาเล่นในตัวเทศกาลละครอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นประเด็นแรกเนาะก็คือนำเสนอประเด็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อช่วยกันแก้ปัญหา 2 คืออยากให้มันเป็นพื้นที่เนาะในการแสดงออกของ น้องๆเด็กเยาวชนแต่ละกลุ่มในเชิงบวกอะไรเงี้ยค่ะ ให้เขาได้มีพื้นที่ได้แสดงออกได้คิดได้ทำอะไรเงี้ยเขาอยากคิดอะไรเขาอยากทำอะไรเขาอยากแสดงออกอะไรให้กับผู้ใหญ่ได้รับรู้เนาะก็จะเป็นพื้นที่ อันที่3คือเป็น ตัวที่นำเสนอ เครื่องมือละครเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนค่ะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆอะไรเงี้ยเนาะให้ผู้ที่สนใจได้รับรู้แล้วก็ถ้าเขาสนใจสามารถนำไปใช้ได้อะไรได้
พี่ว่ามันเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรื่องเกี่ยวกับละคร แล้วมันไม่ใช่เน้นเฉพาะประเด็นละครอย่างเดียว มันจะมีการแลกเปลี่ยนที่ว่าบางทีประเด็นแต่ละพื้นที่นี่มันทำให้เราสามารถเรียนรู้ได้ จากสิ่งที่แต่ละชุมชนเขาเลือกประเด็นมาแสดงละครในวันนี้อะค่ะ พี่ก็คิดว่าอย่างน้อยก็เป็นหนึ่งหลักเป็นการเสริมสร้างทักษะละครให้เด็กเนาะสองก็คือเด็ก ๆ ได้แลกเปลี่ยนประเด็นกันสามก็คืออย่างน้อยนี่อย่างของพี่นี่เป็นเด็กรุ่นเล็กเนี่ยบางทีทักษะการแสดงละครความพร้อมเขายังไม่มีเขาก็ได้มาเรียนรู้จากรุ่นพี่รุ่นใหญ่ว่าเขาต้องทำยังไงมันถึงจะทำให้เขาได้ปรับปรุงตัวเองให้พัฒนาขึ้นเหมือนพี่ๆที่เป็นรุ่นใหญ่
เป็นกิจกรรมที่เปิดพื้นที่สร้างสรรค์ให้กับเด็กและเยาวชนได้แสดงออกนะครับ ซึ่งการแสดงออกของเด็กผ่านละครนี่จะทำให้เด็กนี่มีมุมมอง การคิดที่แปลกใหม่นะครับ แล้วก็สื่อสารกับสังคมเพื่อที่จะสะท้อนบางสิ่งบางอย่างให้สังคมรับรู้นะครับ
นำละครที่เราอยากให้เขารู้ว่าชุมชนของเรามีปัญหาแบบนี้ อยากสะท้อนให้เขาเห็นว่านอกจากปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นในชุมชนของเราแล้ว เยาวชนอย่างเราคิดยังไง ชุมชนอื่นอาจจะมีนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันด้วยว่าชุมชนของฉันมีแบบนี้ ชุมชนของคุณได้ดูแล้วคุณคิดยังไงเกี่ยวกับปัญหาเหล่านี้มันเหมือนกับปัญหาของชุมชนคุณไหมประมาณนี้ค่ะ
ความคาดหวังเนาะของโครงการก็คือ อันดับแรกคืออยากให้เด็ก แสดงเรื่องของศักยภาพเนาะหรือว่าความสามารถต่างๆที่เขามีให้ผู้ใหญ่ได้รับรู้ แล้วก็อันที่สองคืออยากจะเปิดพื้นที่ให้เด็กได้เข้ามาเรียนรู้ชุมชนของตัวเองอย่างเงี้ยว่าชุมชนของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงเกิดปัญหาอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเราใช้เครื่องมือละครในการพัฒนาเนาะในการที่จะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราเชื่อว่าเครื่องมือนี้ใช้ได้แล้วก็มีประสิทธิภาพ เราก็อยากรวมคนที่ทำงาน ละครเนี่ยเข้ามาเป็นเครือข่ายด้วยกัน เพื่อให้มันเกิดพลังมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าต่างคนต่างทำพลังมันก็น้อยเนาะแต่ถ้ามารวมกันเป็นเครือข่ายเนี่ยแล้วเอาปัญหามารวมกันมันก็จะเห็นเชิงภาพของจังหวัดได้ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็อาจจะนำเสนอสู่นโยบายในจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาต่อไปเนาะในอนาคต
ไปกินปีโป้ป่ะ